สวยแบบว่าสวยแบบว่า
ถ่ายผู้คนสวยกว่าก่อน
เขาไม่อะไรนะ อะไรนะ ทำอะไรนะ
วิดีโอ
เขาไม่ได้เป็นเภสัชแล้วค่ะ
เขารู้แล้วเขารู้แล้วคนนี้เขารู้คนแรกเลย
เก๋มากเลย
สีฟ้าเห็นไหมสีฟ้ามาแล้วสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าเลยโอ้ยโอ้ยทำท่าอะไรเนี่ย น่ายิ้มหน่อยลูกยิ้มหวานหน่อย ไม่มีฟันกันเลยไม่กล้ายิ้ม โอ้สีเหลือง
เมคอัพ ใจอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำแก้มแล้วมันไม่น่าเป็นแบบ
มีลูกสาวแล้วก็จะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปที่เราจะมา
เป็นกล้องวิดีโอนี่หว่า เป็นกล้อง
วันนี้ค่ะ
มันมีไมค์ด้วย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
สามนะ เขาสามนะ ใช่ค่ะ
ไปไหน
กล้องมาละ โคราชก็มา
มา acting กับมันหน่อยสิแหมอุตส่าห์ถ่าย เป็นไงครับมางานวันนี้
วันนี้เพื่อนมาเยอะมาก เหมือนงานเลี้ยงรุ่นเลย
อยากให้เพื่อนพูด
ความรู้สึก
ความรู้สึกที่มีต่อคณะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้บอกประวัติศาสตร์รุ่นหรือว่า อะไรเล็กน้อยที่เป็น
เขาเรียกอะไรเขาเรียกไม่ใช่เป็นประวัติศาสตร์เขาเรียกว่า
มันเป็นความประทับใจ
วีรกรรมวีรกรรม
อย่างเช่น
เต็มหน้าเลย
อย่างเช่นพวกเรานี่เป็นจับฉายสุดท้ายหรือว่าพวกเราเป็นคนริเริ่มงานฮับไซต์อะไรอย่างเงี้ย นะ ตอนเรา
เอางี้
ไม่เรียกป๊าป๊ามาเรียกอะไร ตอนแม่กับป๊าป๊าแต่งงาน ก็ไป
เอาละว่าเริ่มตรงนี้แหละ
ต้องรอก่อนค่ะ รอให้เขาเสิร์ฟกับข้าวก่อนยังไม่ถึงเวลาเลย
ไม่ต้องรู้ข่าวอะไรให้ได้
เอาก็บอกไปแล้วนี่
เราเน้นตอนนี้นะ
อันนี้ไม่เจอมา10 ปีแล้ว
ไอ้โอ้
ดูกล้องหน่อย
มึงฟังมันหน่อยมันเครียดด้วย
คดีที่จะเอาตอนนี้นะที่เราเน้นนะ1ดอลลาร์ปลอม ฝรั่งอเมริกันปุ๋ยเด็ก
ชนะ
มันไม่ได้ ประเด็นความมั่นคง เอามันเป็นของโฮมแลนด์ มันน่าจะของโฮมแลนด์
สบายดีเนาะ เปิดร้านอยู่ที่ไหนนะ
เราบอกจะทำความมั่นคงเราบอกว่า